สวัสดีครับผมดำรถซิ่งชลบุรี
สวัสดีครับผมบอย Overside ครับ ก็อยู่กันในรายการ Overside Rider Car ครับพาไปดูรถยนต์
รถยนต์อีกแล้ววันนี้เราอยู่กันที่สวนสาธารณะหนองปรือนะครับ ก็แน่นอนเราต้อง พามาวิ่งออกกำลังกายช่วงนี้อ้วนน้อย
เฮ้ยใช่เปล่าใช่เปล่า
<laughs> มา ดูรถ ตอนนี้ช่วงนี้แบบว่ากำลังมาเลยไม่ว่าจะเป็น D-Max นะพี่
เดี๋ยวใครกำลังมา
รถมันกำลังมา
อ๋อ
แบบว่ากระแสมันกำลังมาไง Isuzu D-Max แต่ผมไม่บอกหรอกว่ามันเป็นตัวไหน ไปดูดีกว่าพี่เราจะได้รู้ว่ามันเป็นตัวไหนเพราะตอนเนี้ยแปลงหน้าแปลงอะไรแปลง ขยับรุ่นนู่นนั่นนี่หมดแล้วอะ
คือบางทีปีนี้ก็ไปใส่หน้านั้น
ใช่ อย่างปี14ก็แปลงมาเป็นตัว 1.9 อย่าง 1.9 แปลงมาเป็นปี20อย่างเงี้ย บางทีมันก็เลยแบบ ผมก็บอกไม่ได้นะว่าตัวนี้มันตัวอะไรเราต้องไปถามที่เจ้าของ
เดี๋ยวเราไปดูกันที่ช็อป
ไปดูกันดีกว่า
วันนี้จะพาไปดูช็อปหนึ่ง
อยู่
ย่านตอนนี้ย่านอะไรเขาเรียกหนองปือนะ
หนองเปอครับผม อยู่ติดถนนสาย7อ่ะที่จะเข้ากรุงเทพอ่ะติดกับฟาร์มม้าแคะครับผมไปดูดีกว่าพูดเยอะแล้วเนี่ย
ไปครับ
พูดเยอะไม่ได้พูดไม่รู้เรื่องไปดูรถดีกว่า
ครับก็ตอนนี้อยู่ที่ Jm Racing Shop นะครับก็จะพามาดูรถคันหนึ่ง นี่ครับ เป็นตัว 1.9 เป็นหน้า 1.9 นะ แต่เดี๋ยวเราไปเจาะรายละเอียดกันก่อนที่เราจะไปเจาะรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดู เจ้าของอู่กันว่าเขารับทำอะไรบ้างเขาชื่ออะไรไปครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวให้เจ้าของช็อปแนะนำตัวหน่อย
ครับผมเอ็มครับเจ้าของร้านครับผม
ของที่อู่เนี่ยรับทำอะไรบ้าง
ก็ ทุกอย่างครับพี่เครื่องยนต์ modify แล้วก็เกี่ยวกับรถซิ่งอะครับทุกอย่างอะไร
อะไรแต่งทุกค่ายทุกแบรนด์สั่งได้หมด
ใช่ครับสั่งได้หมดครับ
คือ ทำทุกอย่างตั้งแต่ ถ่ายน้ำมันเครื่อง
ใช่พี่
ยัน modify เครื่องยนต์เพื่อการแข่งขันอะไรอย่างเงี้ยเลยเนาะ
ใช่ใช่ ใช่รถเดิมๆก็ทำครับพี่รถเดิม
ครับผม มีเทอร์โบอินเตอร์คือมีทุกอย่างครับของที่นี่ก็เดี๋ยวให้เอ็ม
ๆใช่ครับ
พาชมรถคันเขียวนิดนึง
ได้ครับพี่
ว่ารายละเอียดเขาทำอะไรมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ครับ
ครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูที่รถกันเลย
ครับผม
นะครับก็ตอนนี้อยู่กับตัวรถแล้วนะครับเดี๋ยวถามนิดนึงคันนี้เป็น รุ่นอะไรปีอะไร
เป็น D-Max เครื่อง 4JJ ครับปี 2012 เอามาแปลงหน้า 1.9 ครับพี่
คือตัวนี้ ไม่ใช่ตัว 1.9 นะเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง
ไม่ใช่ครับ เป็นเครื่อง 4JJ ครับเครื่องทำมาแล้ว
ครับผมก็เดี๋ยวจะให้กล้องดูทรงรถทางด้านนี้นะครับ
ใช่
นี่ครับก็จะหล่อๆอย่างนี้เลยส่วนสี ที่อู่รับทำไหมสี
รถคันนี้ทำมาจากพี่แจ็คซีเจครับพี่
ครับผม
ใช่
แต่ของเราก็รับใช่ไหม
ก็รับครับมีอู่ที่
ที่ส่งงานให้ครับผม
จ้าที่ส่งงานให้อยู่ครับใช่
ครับก็สีก็จะเป็นสีเขียวอย่างนี้เลยนะครับ ส่วนล้อหน้านี่เป็น CE 28
ใช่ครับ
แล้วก็ชุดหน้าโหลดประมาณเท่าไหร่ครับนี่ครับประมาณเนี้ย4 นิ้วหลวมๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วนแม็ก อันนี้กว้างเท่าไหร่ครับ
อันนี้เป็น9ครึ่ง10ครึ่งครับเป็นล้อแท้ CE 8ครับ
อย่างชุดอย่างเงี้ยของที่ร้านมีไหมสั่งได้ไหม
สั่งได้ครับสั่งได้ทุกชิ้นเลยพี่
ราคานี่ต้องประมาณเท่าไหร่อย่างล้อแท้
โอ้ล้ออันนี้ซื้อมือสองมาครับ80,000 กว่าบาท
อ๋อ 80,000 กว่าบาท
ใช่
ครับ ก็จะเห็นว่ามีเบรกครับ ชุดเบรก เซตนี้เป็นทั้ง4ล้อเลยใช่ไหม
4ล้อครับ NLS 4ล้อ
LS 4ล้อ
ใช่
ชุดนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ชุดนี้ผม ลูกค้าสั่งมาครับแต่ว่าอยู่170,000ครับ4ล้อ
4ล้อ170,000
ใช่
แต่ก็สั่งผ่านทางร้านเราได้เหมือนกัน
ใช่ครับได้เหมือนกันครับ
ครับผม
รับติดตั้งด้วยครับ
รับติดตั้งเนาะ
ใช่
ก็เดี๋ยวดูล้อหลังกันบ้าง นะครับ นี่ครับล้อหลัง ก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยประมาณสัก3นิ้วนะครับ
หน้าเฮิร์ตพี่หน้าเฮิร์ต
จะเป็นท้ายด้อยหน้าเชิด
ทรงกำลังมา <laughs> ใช่
ครับข้างหลังนี่โหลดประมาณเท่าไหร่ครับ
4 นิ้วครับพี่4 นิ้ว4 นิ้วครึ่ง
4 นิ้ว 4 นิ้วครึ่งครับ
ใช่
นี่ครับก็จะมีแม็ก แล้วก็มีดิสที่เรา พูดราคาไปแล้ว
ใช่
แล้วช่วงล่างล่ะครับของคันนี้
ช่วงล่างเป็นของพี่เม่นโซล่าครับเป็นระบบ anti roll bar หมดแล้ว
เดี๋ยวให้ตากล้องดูแป๊บนึงนะครับ
ใช่
ด้านล่างก็จะมี anti-roll bar มี A-arm ด้วย
ใช่ชุดย้ายโช้คมีหมดแล้วครับคันนี้
ครับผม ก็อย่างนี้ก็สั่งที่ร้านได้เหมือนกัน
เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยครับพี่
อ๋อของเบนโซล่าเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
ครับผม อย่าง A-arm ล่ะราคาประมาณ
ก็มีหลาย step ครับพี่1 2 3 1ก็เป็น A-arm ข้างเดียว
ครับ
step 2ก็จะเป็นสไตล์คันเขียวครับเป็น anti roll bar ด้วยแล้วก็ มีชุดย้ายโช้คให้อีก1ชุดแล้วก็ A-arm 1 ข้างใช่
ครับก็อยากได้ step ไหนก็คือทักมาถามกันดีกว่าว่าราคายังไงเท่าไหร่เลยครับ
ใช่ ใช่ครับใช่
ก็ด้านท้ายก็จะมีเป็นค้ำของ iron bar นะครับ
ใช่ครับ
ที่เห็นก็จะมีท้าย มีข้างในด้วย
ใช่
ครับแล้วก็มีกล่องแบต
ใช่
นี่ใช้เป็นของ
เป็นงานของพี่ต้นครับ ต้นช็อป
ต้นช็อปครับ
ใช่
ก็เดี๋ยวขอดูห้องเครื่องนิดนึง
ได้ครับได้ครับ
นี่ครับ ห้องเครื่อง ก็จะหล่อๆอย่างนี้เลยโล่งๆ อันนี้ห้องเครื่องของที่ร้านรับเก็บไหม
ใช่ครับ ใช่ครับรับเก็บครับ
ก็จะมีของแต่งครับ เป็นของ HPD
ใช่เป็น HPD
แล้วก็พวกท่อต่างๆ
เป็นใช้งานของพี่ต้นครับแล้วก็พวกหัว
ครับ
fitting จะเป็นของ PPRC ทั้งหมดครับ
ครับผม
ใช่
เซตนี้ก็ มันหลายอย่างเนาะเราก็ไม่อยากจะเจาะมันคือมันเยอะอะครับต้องให้มาสอบถามกับทางที่ร้านเอง
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
ครับ แล้วก็จะมีท่อรวม ID
ใช่
นะครับอันนี้เป็นของเม้งซังเหรอครับ
ใช่ครับมิงซัง
ครับผม ก็ที่เห็นก็จะมีงานพวกงานหม้อน้ำ
ใช่ครับ
งานอินเตอร์ใช้เป็นของ
เป็นของทัดครับ4 นิ้ว
ครับผม
4 นิ้วสั้นนะ
ครับ
แท้
ก็โดยรวมก็จะโล่งๆสวยๆอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
สำหรับคันนี้
ใช่
ก็มีระบบน้ำมันด้วย
ใช่ครับ
ฝั่งนู้น ก็จะเป็นสวิตช์ burn
ใช่
แล้วเดี๋ยวถามเครื่องนิดนึงเครื่อง อันนี้ได้ modify อะไรลงไปไหม
อันนี้ลูกค้าทำเครื่องซิ่งมาจาก เทียนทองเทอร์โบอยู่แล้วครับอันนี้ผมมาเก็บรายละเอียดห้องเครื่องเก็บสวยงามพวกรายละเอียดทุกๆอย่างครับ
ครับ
ใช่อันนี้ผมมาเก็บเอง ใช่ แต่ในส่วนเครื่องซิ่งตัวนี้
ลูกค้าทำมาอยู่แล้ว
ทำมาอยู่แล้วใช่อันนี้ผมมาเก็บห้องเครื่องเอา
ครับ ครับผมเดี๋ยวขอดูด้านในห้องผู้โดยสารนิดนึง ตะกี้ผมแอบดูแล้วเบาะยังหล่อครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึง
ดูได้เลยครับพี่
นี่มีกระจกด้วย อย่างกระจกอย่างเงี้ย ของที่ร้านก็มีสั่งได้
มีครับมีครับอันนี้ก็ติดตั้งที่ร้านสั่งที่ร้านได้เลยครับคอมเป็นกระจกคราฟสแควร์แท้
คู่นี้เท่าไหร่ครับอย่างครับสแควร์
ประมาณ20,000ครับ20,000หน่อยๆ 20,000
ครับผม ก็20,000 up ครับแล้วแต่ จังหวะ นะครับเดี๋ยวดูด้านใน นี่ครับ เบาะโคตรหล่อครับ
เปิดแคปเลยพี่
นี่ครับ ก็เบาะหลังไม่มีแล้วเอาออกก็จะมีเบาะคู่หน้าที่หล่อๆอันนี้ถามราคาได้ไหม แบบ
ก็
หล่อๆเลยเนี่ย
<laughs> แสนนะครับพี่
ต้องมีแสนนะครับคู่นี้แบบแต่มันหล่อจริงๆอะผมดูแบบ แล้วมันลงตัวสุดๆเลยอะ มีพวงมาลัยครับพวงมาลัยใช้เป็น นาดี้
ใช่ครับ
อย่างพวงมาลัยนี่ราคาประมาณเท่าไหร่
ก็หมื่นนิดๆครับ
หมื่นนิดๆเนาะ
ใช่
มีจอด้วย ตัวจอนี้มัน
เป็นระบบประมวลผลนะครับพี่
อ๋อ
ในตัวเดียว
สวยอะสวยสวยมากเลยอย่างจอนี้ติดตั้งเท่าไหร่ครับ
ก็40,000กว่าบาทครับพี่
40,000 กว่าบาท
ใช่เป็นจอ AIM ครับ ประมวลค่าอ่าน
หล่
OBD2 อะ
อจัดเลยครับ แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นวัดบูธ
ใช่ครับเป็นวัดบูทวัดแรงดันน้ำมันครับต่อแยกเข้ามาดูข้างในรถอะ
คันนี้บูธอยู่เท่าไหร่ครับ
50 บวกครับพี่
50 บวก เอาเรื่องอะ ครับโดยรวมก็ประมาณนี้เนาะ
ครับ
ครับ ก็เดี๋ยวให้น้องเขาฝากร้านนิดนึง ว่าร้านอยู่ที่ไหนมีเพจไหมมี Facebook ไหมครับ ครับก็เดี๋ยวให้น้องเขาฝากช่องทางการติดต่อนิดนึงนะครับว่ามี Facebook มีเพจไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็มีเพจร้านครับเพจชื่อ Jm Racing Shop ครับก็กดคลิกเข้ามาดูได้เลยแล้วก็ถ้าเป็น Facebook ส่วนตัวก็ชื่อธีรสิทธิ์ใจยงครับใช่ก็สอบถามอะไรอะไรได้เข้ามาได้ครับ
ครับผมร้านตั้งอยู่ที่ไหน
อยู่ หนองปือครับหนองปือชัยพรวิถี17ครับมาถ้าหาร้านไม่เจอก็ search Google มาได้เลยครับพิมพ์ว่า JM เจอเลยครับ
ครับก็สำหรับใครที่ชอบรถสวยรถซิ่งรถแต่งประกวดรถแข่งต่างๆนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
Yeah, nigga, you can't get up on my level. Yeah, shorty check the watch, she love the bezel. Yeah, pistol pop your ass like a blood vessel. Niggas signing contracts, kick it with the devil. Every day I struggle trying to get some cash. Bitches love when I talk cause I speak facts. White boys hit the block, you know I'm a tax. Tell me what you want, you know I got that. Yeah, treat your bitch wrong, I'ma take her out. Show a few things, tell her what I'm about. Had to try to pack, I took a different route. I do this for my niggas, you do it for the clout. Boy, you ain't from the trap, you can't even break the pack down. Tryna get my mom out the hood into a new house. She always steady talking that she ready to go to down south. Talk shit, you can get hit right in your mouth. Cops catch your ass in traffic, boy, you better zigzag. Niggas catching bodies, leave your ass for a toe tag. It's okay, just be yourself, cause you don't gotta be on that. Bitches everywhere, goddamn, they come by the dozen. Tell this bitch I fuck you and your sister and your cousin. I don't got time for that bitch, why you always fussing? Niggas out here tough, tell them choppers get the bussin'. You don't even know me, so why you quick to start judging me? Start judging me. Why you so quick to start judging me? Start judging me. Why you so quick to start? Yeah, nigga, you can't get up on my level. Yeah, shorty check the watch, she love the bezel. Yeah, pistol pop your ass like a blood vessel. Niggas signing contracts, kick it with the devil. Every day I struggle trying to get some cash. Bitches love when I talk cause I speak facts. White boys hit the block, you know I'm a tax. Tell me what you want, you know I got that, got that, got that.